ทั้งหลังบ้านคาเฟ่ด้วยนะครับเป็นเจ้าของบ้านซึ่งท่านวันเกิดวันที่ 6 มีนาวันเกิดวันเดียวกับท่านผอ.สมนึกแต่ว่าวันนี้ทีมงานของคุณหมอได้มาจัดวันเกิดที่ข้างบนก็ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับพวกเราในวันนี้ซึ่งเป็นวันเกิดเจ้าของบ้านด้วยนะครับก็ผมคิดว่ามันเหมือนเป็นบุญวาสนาอะไรสักอย่างที่ผมจะได้มาเจอคนที่เกิดวันเดียวกันนะครับซึ่งคุณหมอนพดลก็ได้ เรียกว่าได้เกื้อหนุน ผมก็ได้บารมีจากคุณหมอนพดลจากที่ได้มีหลังบ้านคาเฟ่จนมาถึงวันนี้นะครับวันนี้ก็ท่านได้ฉลอง birthday ล่วงหน้านะครับคืนวันนี้นะครับแล้วก็ช่วงลำดับต่อไปนี้ไปนะครับผม คิดว่า อยากจะมีพิธีการสักนิดนึงนะครับไม่ได้ รบกวนเวลาสนุกสนานทุกท่านนะครับแต่ช่วงนี้เรามีแขกผู้หลักผู้ใหญ่มาหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากำแพงเพชรเขต1ท่านสุพลจันทคาตแล้วก็ เพื่อนพี่น้องเพื่อนครูท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับผมอาจเอ่ยชื่อไม่หมดต้องขออภัยด้วยนะครับณโอกาสนี้ผมอยากจะให้นะครับ ท่านดร.สุพลจันทคาตนะครับได้มากล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับ ให้พวกเราได้ รู้สึกว่าวันนี้มีความประทับใจกันมากอย่างไรนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผอ.สมหวังทาแกงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐีนะครับได้ขึ้นมาด้วยนะครับ
เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพทุกท่านครับ ค่ำคืนนี้คงจะเป็นอีกค่ำคืนหนึ่งที่พวกเรามีความสุข นะครับต้องขอบคุณท่านผอ.สมหวังท่าแกงนะครับผอ.โรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐี คุณครูพิชิตเอมสิริคุณครูโรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐีคณะครูและก็ชาวบ้าน บ้านลานดอกไม้แห่งนี้ทุกท่านนะครับที่ เปิด สถานที่แห่งนี้ให้กับพวกเราได้มาชุมนุมกันในค่ำคืนนี้ ลานหลังบ้านคาเฟ่ มีจุดกำเนิดมาจาก คุณครูพิชิตนะครับ เมื่อ2 ปีที่แล้ว เปิดตัวอยู่ที่ซอยในบ้านท่าน หลังจากนั้นก็ขยับขยายมาสถานที่แห่งนี้ จะเป็นจุด นัดพบเป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชรของเรา พอเริ่มเปิดตัว ก็มี ลูกค้า มีพี่น้องชาวกำแพงเพชร ได้มา มาเดินมาเยี่ยมมาชมที่นี่ เริ่มติดตลาดเป็นที่พูดกล่าวขานถึงสถานที่แห่งนี้ มาระยะเวลาหนึ่ง พอเจอช่วงโควิดนะครับก็จึงต้อง หยุดปิดตัวเองไปช่วงระยะเวลาหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มกลับ เข้ามาสู่บรรยากาศเดิมแห่งนี้นะครับ สำหรับคืนนี้ นอกจากพวกเราจะได้มาชุมนุมพร้อมกันที่นี่ได้มีความสุขได้มาดื่มมากินมาพูดมาคุยแล้วก็ฟังเพลงเพราะๆแล้ว ทุกท่านที่มาที่ณที่แห่งนี้เราจะได้กุศลด้วยครับ นั่นก็คือ รายได้ที่ เหลือจากการจัดงานในวันนี้ จะเป็นค่าใช้จ่ายในการ จัดทำ ทุ่งเศรษฐีบ้านทุ่งเศรษฐีสคูลคาเฟ่ นะครับ นั่นก็คือคุณครูพิชิตเอมสิริ ได้ย้ายจากโรงเรียนบ้านดงซ่อม ซึ่งคุณครูพิชิตพวกเราก็ทราบอยู่แล้วว่าท่านมีความสามารถทางด้านดนตรีท่านทำวงดนตรีออเคสตราของโรงเรียนบ้านดงซ่อมให้เป็นที่รู้จักไปทั้งประเทศ ท่านทำ กาแฟ นะครับที่โรงเรียนบ้านดงซ่อม ที่ท่านพูดถึงท่านผอ.สมนึกอ้ายง้าวผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงซ่อมนะครับซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดท่านแต่ท่านผอ.สมนึกตอนนี้กำลังอยู่บนฟ้านะครับชื่นชมพวกเราอยู่ ท่านคุณครูพิชิตได้ย้ายจากโรงเรียนบ้านดงซ่อมมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐี ก็นำความรู้ความสามารถและทักษะของท่านเนี่ยมาสอนเด็กนักเรียนที่โรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐีในเรื่องของดนตรี และก็ทำบ้านทุ่งเศรษฐีสกูลคาเฟ่ ทำด้วยใจครับเงินไม่มี นะครับก็จึงจัด ทำร้านขึ้นมา โดยที่ยังไม่มีเงินทุนตอนนี้บ้านทุ่งเศรษฐีสกูลคาเฟ่เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าท่านมีโอกาสก็ขอ ไปอุดหนุนเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐีด้วยนะครับ งานวันนี้จึงเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะนำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ย ไปเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดทำบ้านทุ่งเศรษฐีสกูลคาเฟ่นะครับผมจึงเรียนท่านว่านอกจากพวกเราจะมีความสุขด้วยกันแล้วเรายังได้สร้างกุศลให้กับเด็กนักเรียนของโรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐีนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.สมหวังท่านคุณครูพิชิตเอ็มสิรินะครับ และทุกท่าน ที่มีจิตอันเป็นกุศล นะนอกจากพวกเราจะได้รับความสุขความสำราญจากงานค่ำคืนนี้แล้วพวกเรายังได้ด้วยกันสร้างกุศลให้กับเด็กนักเรียนของโรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐีนะครับผมเองในฐานะที่เป็นต้นสังกัดของโรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐี ต้องกราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่มีจิตเป็นกุศลได้มาร่วมงานในคืนนี้และขอบคุณผอ.สมหวัง คุณครูพิชิตคณะครูของโรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐีตลอดจนชาวบ้านลานดอกไม้แห่งนี้ที่ได้ให้การต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่น และก็ขอให้ทุกท่านได้ดื่มกิน เสวนา มีความสุขกับบรรยากาศที่สบายๆอย่างนี้นะครับตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผอ.ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากำแพงเพชรเขต1ครับท่านดร.สุพลจันทคาตครับซึ่งครับบอกเลยว่าท่านก็เกิดเดือนเดียวกับท่านผอ.สมนึกเหมือนกันนะครับเคยไปจัด birthday ที่ไร่อิงดอยนะครับก็วันนี้ยังไงต้องขอบคุณอาจารย์สุพจน์ลูกอินนะครับกรรมการสหกรณ์วันนี้ดูแลน้องชายแล้วก็ดูแลท่านผอ.เขตดูแลทีมงานคณะครูผู้บริหารนะครับรวมถึงท่านผอ.วินสันนะครับและอีกหลายๆท่านนะครับท่านผอ.ขจรยศนะครับและอีกหลายๆท่านนะครับท่านผอ.วิมลชัยนะครับแล้วก็ท่านรองนะครับท่านรอง <laughs> คงชนะนะครับท่านรองคงชนะนะครับผมเคยไปทานกาแฟเคยไปดื่มกาแฟที่ทุ่งเศรษฐีแล้วนะครับผมท่าน โนนสมบูรณ์ด้วยนะครับอยู่หน้าเวทีเลยนะครับวันนี้ทีมงานท่านผอ.นะครับโนนสมบูรณ์ท่านผอ.สมจิตด้วยนะครับทุกครั้งที่มีคาวบอยท่านต้องไปงานของผมแล้วก็ครับแล้วก็ขอเรียนเชิญคณะครูโรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐีทุกคนนะครับได้ขึ้นมาบนเวทีนะครับแล้วเดี๋ยวให้ท่านผอ.สมหวังได้กล่าวขอบคุณนะครับในช่วงนี้แล้วก็เราจะได้เข้าสู่ความสนุกกันนะครับผมขอเรียนเชิญคณะครูนะครับวันนี้แต่งตัวกันสวยๆทุกคนเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เชิญนะครับ ครับเดี๋ยวขอให้ วันนี้ให้เจ้าภาพเรานะครับท่านผอ.สมหวังนะครับได้กล่าวขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ถอดแมสนะถอดหรือไม่ถอด ถอดแมสถอดแมส ถอดไม่ถอดแมสอ่ะ ถอด ถอดนะครับ ขอเสียงประชามติถอด <laughs> ชอบใจชอบใจ ครับเดี๋ยวเชิญคุณครูครับท่านด้านนี้นิดนึง มีเสียงแซว ครับ ครับ ตุ้มตามตากล้องระดับ VIP เรา นะครับ ท่าน โอเคครับโอเคครับกราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตที่1นะครับท่านดร.สุพลจันตคาตนะครับท่านรองผู้อำนวยการนะครับและก็ผู้บริหารนะครับและก็ทีมงาน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ทั้งใต้และเหนือนะครับ ก็ไม่รู้ละทิศใต้ทิศเหนือเป็นยังไงนะครับเพราะวันนี้และข้างบนด้วยนะครับขอบคุณแล้วก็ท่านคุณหมอและก็ทีมงานนะครับ วันนี้ จริงๆแล้วผมตั้งใจทีมงานผมเนี่ยนะเมื่อวานมาซ้อมอยากจะแสดงโชว์ให้ท่านนิดนึงแต่บังเอิญเวทีตรงนี้อาจจะเล็กไปซะแล้วนะครับต้องขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าวันนี้ พวกเรา เป็นพวกเรานะครับพวกเรา พวกก็คือพอใจนะครับพอใจเราพอใจที่จะมากันวันนี้นะครับพอใจนะครับเป็นความสุขนะครับที่หลังบ้านคาเฟ่แห่งนี้นะครับก็ขอให้วางใจกันนะครับวางใจก็คือว่าวันนี้งานก็คือเราจัดงานเพื่อได้ความสุขความสำราญความสนุกสนานแห่งคาวบอยไนท์ลานดอกไม้คาเฟ่วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้นำผู้หลักผู้ใหญ่ในลานดอกไม้แห่งนี้เพราะว่าที่นี่ถ้าไม่มีผู้นำผู้ชุมชนผู้นำชุมชนทั้งหลายเกิดไม่ได้หลังบ้านคาเฟ่นั้นเป็นตำนานเป็นที่ สร้างเศรษฐกิจชุมชนนะครับท่านอำเภอท่านผู้ใหญ่ในจังหวัดก็ทราบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราแค่มาอาศัยครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทั้งในหมู่บ้านทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอที่ให้เกียรติและให้โอกาสโรงเรียนวันนี้ท่านผู้อำนวยการเขตนะครับได้มายืนยันเลยว่าพวกเราทำมานี้นะครับพอใจวางใจและก็ขออนุญาตเกรงใจทุกท่านนะครับวันนี้อาจจะเป็นอะไรที่เราเกรงใจแต่ยืนยันได้ว่าเราทำทุกอย่างเพื่อความบริสุทธิ์ใจนะครับวันนี้รักกันแล้วอย่าลืมรักครูพิชิตด้วยรักครูรักครับผมขออนุญาตพวกเราสนุกสำราญสนุกสนานกับดนตรีและสายน้ำปีของเราต่อไปครับสวัสดีครับ โอเคครับ